คุณลุงคะหนูขอทาโกะรสปลาหมึกแล้วก็รสลาบแล้วก็รสเผ็ดๆสองที่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งสั่งเยอะตอนนี้ฉันมีออเดอร์อยู่เดี๋ยวทำให้นะจ๊ะ
แต่ว่าพวกเราหิวมากเลยนะคะเดี๋ยวจะต้องไปเข้าเวรต่อนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวฉันจะรีบทำให้เลยก็แล้วกันล่ะนะฮะ
ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปลาหมึกที่ร้านของคุณลุงเนี่ยอร่อยมากเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วเขาเพิ่งมาส่งเมื่อตะกี้นี่เองมาจากทะเลเลยนะเนี่ย
โอ้งั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันซื้อสักสามกล่องเลยดีกว่าไหมอ่ะ
สามกล่องแล้วใครกินอ่ะเราคนละกล่องแล้วใครอีกกล่องอ่ะ
โบกับปุ๊กปิ๊กไงกินด้วยกันน่ะ
เขาจะกินของเราละดูสิ
โบปุ๊กปิ๊กกินทาโกยากิกับฉันไหมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะฉันมีข้าวปั้นปลาทูของฉันแล้วอ่ะ
มีข้าวปั้นปลาทูงั้นเหรอ
บูบูบู
อ้าวแล้วโบก็ไม่กินเหรอ
บูบูบู
อ้าวทำไมอ่ะ
แสดงว่าเจ้าโบชอบข้าวปั้นปลาทูของฉันมากกว่าปลาหมึกอะดิ
จริงเหรอปุ๊กปิ๊ก
บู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 
โอ้ข้าวปั้นปลาทูของนายนี่อร่อยมากที่สุดในสามโลกเลยใช่ไหมเนี่ย
น่าจะอย่างนั้นนะนะ
เอาละนะฉันขอกินก่อนอืมอร่อย
เป็นไงมั่งพี่ฝน
อ้าวพี่เอกไม่กินเหรอ
ก็ไม่ได้เอามาให้
เอาลืมไป <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงพี่ฝนซื้อมาให้พี่เอกอีกหนึ่งกล่องด้วย
ไหนเปิดดูหน่อยสิ
เอากินสักคำหนึ่ง
อืมหอมจังเลยนะเนี่ย
อ่าเป็นไงมั่ง
โอ้โหปลาหมึกสดๆนี่อร่อยอร่อยนะ
อ่าใช่แล้วอร่อยมากๆเลยเดี๋ยวอีกหนึ่งกล่องเก็บไว้กินตอนกลางวันก็แล้วกันนะ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
ช่วยด้วยครับช่วยผมด้วยครับช่วยหมีด้วยครับ
ช่วยด้วยช่วยหมีน้ำเงินด้วยครับ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อมีเรื่องอะไรแล้วมะเหมียว
เออเออเจ้าพวกนี้อะดีครับอาจารย์มะเหมียว
ใครแล้วมะเหมียว
นี่ไงเจ้าพวกหมีสีทองเนี่ยมันกลั่นแกล้งพวกเราอะ
เอากันแกล้งแบบนี้ไม่ได้นะมะเหมียวแล้วหมีสีทองมาจากไหนนะเนี่ยฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ย
ก็เป็นพวกเรานี่แหละแต่อยู่ดีๆเขาก็กลายเป็นหมีสีทองมีเขางงๆด้วยเนี่ย
ฮะแย่แล้วหรือว่าเอาลุงไม่รู้ครับมาเร็วเข้ามะเหมียว
โอ้โหเมื่อกี้เจ้านั่นน่ะมันเอาเป๋าตังผมไปอ่ะ
เอาแย่แล้วทำยังไงดีอย่างนี้เอออาจารย์มะเหมียวสู้ไม่ไหวแน่นอนเลยเราจะต้องไปแจ้งคุณตำรวจก่อนแล้ว
ฮะไปแจ้งคุณตำรวจเหรอครับ
ใช่แล้วละมะเหมียวลุงไม่รู้ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวผมจะปกป้องลุงไม่รู้เอง
ผมไม่ได้กลัวผมแค่ระวังตัวเกินไป
แล้วเป็นยังไงมั่งคะมะเหมียวตังหายไปกี่บาท
ตังหายไปหมดกระเป๋าไม่ได้นับว่ากี่บาท
อ๋อแย่แล้วอย่างนี้ไม่ดีเลยนะมะเหมียวแล้วอยู่ดีๆเจ้าหมีพวกนี้กลายเป็นหมีสีทองได้ยังไงกันเนาะมะเหมียว
อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับขับรถเข้ามาก็โดนดึงไปเลยอ่ะ
มาเร็วเข้ามะเหมียวเราจะต้องขับรถไปหาตำรวจอยู่ไหนกันนะเนี่ยมะเหมียว
ผมยังขึ้นรถได้ไม่สนิทเลยอาจารย์มะเหมียวขับดีๆครับ
ได้เลยมะเหมียวอ๋อนั่นไงอ๋อเป็นรถตำรวจอยู่ตรงนั้นด้วยนะนะเหมียวเหมียว
เหมียวเหมียวอะไรล่ะครับอาจารย์มะเหมียว
มาเร็วเข้าตรงนี้เลยมะเหมียว
โอ้เอานั่น
อือโอ
ใจเย็นๆครั้บโอโบกับปุ๊กปิ๊กเป็นไงมั่งนะ
โอ้แย่แล้วมาเหมียวเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยอาจารย์ล้อปัดไปเลยนะเนี่ย
โอ้ลงไปดูเขากันดีกว่านะครับ
คุณตำรวจครับคุณตำรวจมาเหมียว
โหอาจารย์เมื่อกี้ถอยเข้ามาชนโบกับปุ๊กปิ๊กอะ
อ๋อ I'm sorry I'm sorry นะมาเหมียวคือว่าตอนนี้นะมีเรื่องแล้วล่ะมาเหมียว
มีเรื่องอะไรอะครับ
ที่สวนสนุกของฉันนะโดนเจ้าหมีสีทองกลั่นแกล้งอะสิมาเหมียว
หมีสีทองเหรอพี่ฝน
อะไรอะหมีสีทองคืออะไรอะอาจารย์มะเหมียว หมีสีทองอะคือคือคือว่าตอนนี้พวกเธอไปดูก็แล้วกันฉันก็เริ่มสับสนเหมือนกันแล้วมะเหมียว
ผมว่ารีบขับรถไปก่อนดีกว่านะครับก่อนที่เจ้าพวกนั้นมันจะทำอะไรเข้ามาอีกอะเนาะ
เอออยู่ที่สวนสนุกเหรอคะ
นี่ฉันต้องตามไปด้วยจริงเหรอ
เออต้องมาสิปุ๊กปิ๊ก มีเรื่องอะไรกันหมีสีทองงั้นเหรอ
หมีสีทองเหรอ
แล้วมาจากไหนล่ะหมีสีทองอาจารย์มะเหมียวก็ไม่บอกอะไรซะด้วยดูท่าทางจะตกใจน่าดูนะเนี่ย
เขาคงตื่นเต้นนะนะ
อ๋อนี่ไงถึงแล้ว
เฮ้ยนั่นเจ้าหมีสีทองจริงๆด้วย
เดี๋ยวก่อนนะโบปุ๊กปิ๊กพี่เอกมาเร็วเข้า
ทำไมมีเขาเนี่ยนั่นหมีหรือตัวอะไรเนี่ย
เออฮือกระซิกกระซิกกระซิกเออฮือกระซิกกระซิกโดนหมีสีทองกัดแกงนะฮือกระซิกกระซิก
หมายความว่าหมีพวกนี้มาแกล้งพวกนายงั้นเหรอ
ใช่แล้วกระซิกกระซิกกันอยู่ดีๆเขาก็มาผลักผมมาจนล้มไปหมดเลยเนี่ยนะกระซิกกระซิก
ผมก็โดนเอาบัตรตั๋วสะสมไปด้วยครับ
โอ้จะมากลั่นแกล้งแบบนี้ไปผลักเขาจนล้มไม่ได้นะ
รู้สึกเหมือนกับว่าเขาจะพูดภาษามนุษย์ไม่ได้ด้วยพี่ฝน
อ่าโอเอโอเอไม่ต้องร้องนะจ๊ะเดี๋ยวพี่ฝนจะจัดการให้ก็แล้วกันนะ
เฮ้ยเราจะจัดการยังไงล่ะเนี่ย
แล้วหมีสีทองมาจากไหนกันล่ะเนี่ย
คือว่าเมื่อกี้เขาก็ยืนอยู่กับพวกเราดีๆแล้วอยู่ดีๆเขาก็กลายเป็นหมีสีทองครับ
ตกลงนี่คือหมีในสวนสนุกแต่แบบว่าอยู่ดีๆกลายเป็นหมีสีทองงั้นเหรอ
เหมือนเขาจะโมโหอะไรกันบางอย่างแล้วอยู่ดีๆก็เปรี้ยงแล้วพวกนี้ก็กลายเป็นหมีสีทองครับ
โอ้แสดงว่าจะต้องเกิดเรื่องแน่นอนเลยนะเนี่ย
ใครทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
โอ้พี่เอกแย่แล้ว
ฮะ
ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันน่ะ
ฝั่งไหนอ่ะ
นี่ไงมีหมีสีทองเต็มสวนสนุกเลยนะเนี่ย
กูช่วยด้วยช่วยด้วยพวกนั้นแกล้งเรานะ
แกล้งเรื่องอะไรอีกแล้วเหรอจ๊ะ
เขาเดินมาแล้วเขาก็มากัดขาผมด้วยอ่ะ
ขัดขาโอ้โหนี่เงินของใครกันหรอ
เงินของฉันเองสีส้มๆเนี่ย
อ๋อเงินของตุ๊กตาหมีสีส้มงั้นเหรอ
ใช่แล้วเงินค่าแรงเดือนนี้เขาเอาไปหมดแล้ว
อืมทำแบบนี้ไม่ดีเลยในฐานะที่พวกเราเป็นตำรวจเราจะต้องจับ
บู
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้มีอีกนะ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นนะนั่นน่ะ
เออกระซิกกระซิกเออเออกระซิกกระซิกอยู่ดีๆหมีสีทองเขาก็เอาโทรศัพท์ของฉันไปนะจ๊ะ
เอาโทรศัพท์เจ๊ไปเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วดูสิอยู่ที่มือนะไม่ยอมคืนให้ฉันด้วยนะเนี่ย
คืนให้เขาไปเลย
คืนให้เขาเดี๋ยวนี้นะ กระสีกระสีก็โอเอโอเอฉันน้อยนะฉันเป็นนางเงือกเธอรู้หรือยังอะ
ไอ้เรื่องนั้นเรารู้กันแล้วครับ
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์คืนให้ฉันทิ้งนะฉันจะวิ่งไปร้องไห้ที่มหาสมุทร
อะไรกันเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่เอกเราจะต้องปล่อยเข้าไปก่อนนี่เจ้าหมีสีทองกรี๊ดวีดวายกรี๊ดช่วยด้ว
อ่ะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ย ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วย
มีอะไรกันอีกเนี่ย
โอ้แย่จังเลยแถวนี้ก็โดนเหมือนกันเหรอเนี่ย
ขายยังไม่ได้สักบาทเลยมาเอาตังค่าไอติมของเขาไปยังไงเนี่ย
เอายังไงกันเนี่ยตรงเนี้ยร้านขายไอติมก็โดนเหมือนกันเหรอ
ใช่แล้วนะยืนหัวเราะอยู่นั่นนะเอาตังค่าขายไอติมไปหมดเลย
โอ้แย่จังเลยอย่างนี้เราจะต้องจับให้หมดซะแล้ว
พี่ฝนยังมีอีกตรงนั้นน่ะ
โอ้ตรงถ้วยหมุนนี่ก็มีงั้นเหรอ
วุ่นวายไปทั่วเลยแฮะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ฮะมานีนั่นเกิดอะไรกันขึ้นน่ะ
พี่จอร์ดดูมันว่าสถานีตำรวจจะมีอะไรแปลกๆด้วยนะคะ
มีหมีตัวสีทองมายืนประจันหน้ากับคุณตุงหลวดอีกเป็นสิบคนเลย
โอ้แย่จังเลยเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะพี่จอร์ด
เราต้องเข้าไปดูมานีตามมาเร็ว
เราเข้าไปดูได้เหรอคะ
เราก็ย่องเข้าไปอย่าให้เขาเห็นดิ
อย่าให้เขาเห็นแบบนี้ใช่ไหมคะพี่จอร์ด
ทำไมไม่ย่องท่าเดียวกับพี่เนี่ย
หนูเมื่อยนะคะ
นี่ต้องย่องอย่างชำนาญ
อย่างนี้เลยเหรอคะพี่จอร์ด
รับรองว่าย่องแบบนี้เขาไม่เห็นแน่นอน
ไม่เห็นจริงๆนะคะ
ไม่เห็นอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เออทำอะไรกันอยู่
คือว่าตอนนี้หมีสีทองเขาออกอาละวาดเนี่ยแล้วก็มายึดป้อมตำรวจด้วยนะจ๊ะ
ฮะยึดป้อมตำรวจเลยเหรอครับ
โอ้แย่จังเลยพี่จอร์ดอย่างนี้เราจะต้องร้องเรียกให้ทุกคนมาช่วยแล้วล่ะ
ช่วยด้ว
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยหมีสีทองออกอาละวาดยึดสถานีตำรวจไปแล้วอ่ะ
ย แล้วเราต้องไปเรียกใครล่ะคราวนี้
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่จอร์ด
งั้นเจอใครเราก็เรียกมาให้หมดเลย
เออเหนื่อยชะมัดเลยนะเนี่ยกว่าจะจับมาได้ครบนะ
ขนาดขึ้นรถยังเต้นอย่างเงี้ย
เออแย่จุงเบยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องไปที่สถานี ตำรวจของเราก่อนซะแล้ว
รถมันขับยากพี่ฝนขับดีๆ
รถมันหนักตั้งหาก
นี่เขาเต้นไปเต้นมาเอียงไปเอียงมา
ฮืออือฮือโอ้ฮืออือโอ้เดี๋ยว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 จอดก่อนเหมือนได้ยินเสียงอะไรร้องเรียกให้ช่วยเลย
ใครจะมาร้องเรียกให้เราช่วยแถวนี้
นั่นไงข้างหน้านั่นน่ะ
ฮะ
ข้างหน้านั่นเห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่เอกโดนเนี่ยคุณหมีสีทองบังหมดเลย
นี่ไงข้างหน้าเราเนี่ยมีคนร้องเรียกให้เราช่วย
ใครร้องเรียกให้ช่วย
ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยช่วยตำรวจด้วยจ้า
ฮะ
เดี๋ยวก่อนทำไมป้อมตำรวจเราเป็นสีทองอ่ะ
เออเจ๊ไปอัปเกรดมาตอนไหนเนี่ย
ฉันไม่ได้อัปเกรดคือว่าตอนนี้หมีสีทองยึดป้อมตำรวจของเราแล้วละจ้ะ
นี่ยึดขนาดสร้างสัญลักษณ์หมีเอาไว้ข้างบนเลยเหรอ
แย่แล้วทำยังไงดีคือว่าตอนนี้ตำรวจน่าจะสู้ไม่ได้แล้วละเธอ
โถเอ้ยแล้วจะทำยังไงกันล่ะครับแบบนี้
ตัวเขาใหญ่เกินไปนะจ๊ะ
แล้วแล้วที่เหลือที่ผมพามาเนี่ยทำไงอะ
หัวหน้าคะแล้วเราจะจัดการยังไงอะ
ฉันว่าที่นี่เนี่ยไม่น่าจะพอที่จะเก็บหมีสีชมพูแล้วเราจะต้องจัดการหมีสีชมพูให้เรียบร้อยไปเลย
หมีสีชมพูที่ไหนคะหัวหน้าหมีสีทอง
เออ หมีสีทองฉันเห็นตัวเธอกับหมีสีชมพูมาฉันเลยงงๆไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ พี่เอก แย่แล้ว
เกิดอะไรกันขึ้นที่สถานีอีกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่แค่หมีสีทองตัวเล็กๆอย่างเดียวนะ
ทำไมอ่ะ
ดูบนท้องฟ้านั่นสิ
ไหนเนี่ย
ข้างบนนั่นน่ะเห็นหรือยัง
เห
โห แย่แล้วทำยังไงดี
นั่นหมีสีชมพูเอ้ยหมีสีทองอีกแล้วเหรอ
หมีสีทองตัวใหญ่เป็นเอเลี่ยนด้วยอย่างนี้พี่หวันจะต้องจัดการซะแล้ว
งั้นแสดงว่าเจ้าพวกนั้นน่ะจับเจ้าหมีที่สวนสนุกไปแปลงร่างให้กลายเป็นเอเลี่ยนหมีแล้วนะสิ
แน่นอนเลยพวกปิ๊กนายจะต้องขึ้นมาช่วยฉันจัดการขั้นเด็ดขาด
ฉันขออยู่ข้างล่างได้เปล่า
ข้างล่างอะไรนายอยู่กับฉันไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่อยากขึ้นไปข้างบน
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหภาคพื้นล่างก็เต็มไปหมดเลยดูนั่นสิอื
โอ้โหตอนนี้ข้างล่างโอ้โหเละไปหมดแล้วพี่ฝน
อ แย่แล้วทำไงดีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนจะต้องเอารถออกไปก่อนก็แล้วกัน
อืม นี่เนี่ยนี่อืออือ
พี่เอกตามมานะ
อือ เฮ้อตามอะไรหน้าป้อมเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวพี่ฝนจะไปจัดการขั้นเด็ดขาดไปเอาอุปกรณ์เสริมก่อน
นี่ ไปก่อนเลยพี่เอกจัดการเจ้าตัวนี้ก่อน
ปุ๊กปิ๊กนายมากับฉันเร็วเข้า
ฉันลงตรงนี้ดีกว่า
ลงไม่ได้ปุ๊กปิ๊กนายจะต้องมากับฉันฉันจะมาเอาอุปกรณ์เสริม
ฉันเป็นแค่แมวบอบบาง
บอบบอบบางที่ไหนมากับฉันละดีที่สุดแล้ว
ไม่เอา
มาเร็วเข้าเดี๋ยวฉันได้อุปกรณ์เสริมตรงนี้แหละ
<laughs> ฉันไม่ไป
นี่ไงฉันเจอแล้วแม่มากระโดดขึ้นรถมา
โธ่ไปเลยไปเลยไม่เป็นไร
มาแล้วนี่ฉันได้อุปกรณ์เสริมนายไม่ต้องกลัวกระโดดลงรถมาได้แล้ว นี
ฮะ
่
โอ้ยเนี่ยเขายิงจรวดมิสเซลมาด้วย
นี่ไงฉันจัดการได้แล้วนี่บั้งไฟพญานาคขั้นสูงสุด
โอ้ยเยอะมากเลยนะได้ทีหนึ่งต้องสองสามสี่ลูกเลยอ่ะ
นี่ไงจัดการได้แน่นอนแต่แบบว่าเราได้แต่ภาคพื้นดินน่ะเราจะต้องหาที่สูงๆในการจัดจัดการเจ้าหมีตัวยักษ์ข้างบนนั่นก่อนนะปุ๊กปิ๊ก
แล้วจะขึ้นไปยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันหาทางไปก่อนนี่ฉันว่าตรงนั้นได้แน่นอนเลยสะพาน
สะพาน
ใช่แล้วสะพานตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังให้ดูก่อนนี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แย่แล้ว เอเลี่ยนบอสหมีออกอาละวาด
เฮ้ยเขามาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ดูมันว่าจะมีหลายโตด้วยนะเนี่ย
เขาตามมาแล้วอ่ะเขาปล่อยอย่างอื่นลงมาด้วย
ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอหาที่ขึ้นไปก่อนนี่เดี๋ยวฉันจะขึ้นบนนี้นี่เลยขอดูชัดๆหน่อยสิบอสหน้าตาเป็นไง
นั่นไง
โอ้โห มากันเพียบเลยอ่ะปุ๊กปิ๊ก
เขาปล่อยถ้วยน้ำชามาด้วยดูดิ
ถ้วยน้ำชาไหนอ่ะ
นั่นไงถ้วยน้ำชา
ว่าแต่โบกับพี่เอกไปไหนแล้วเนี่ย
ก็อยู่ที่นู่นไง
ที่นู่นน่ะ ที่ไหน
อยู่ที่สถานีตุงหลวดไง
อยู่ที่สถานีตุงหลวดงั้นเหรอ
ใช่แล้วแล้วไม่จัดการตัวใกล้ๆก่อน
จัดการนี่แน่นี่แน่
บู
โอ้โหโอ้โหแย่แล้วทำยังไงดีดูมันว่าเราจะสู้เขาไม่ได้นะเนี่ย
สู้ไม่ไหวหรอกเขามากันเยอะแล้วเขาบินอยู่เต็มเลย
เขามาจากต่างดาวเต็มไปหมดเลยอะเออเออเออโบคราวนี้ฉันจะต้องหนีก่อนซะแล้ว
บ โบบอกว่าให้ปล่อย
ปล่อยไม่ได้โบเดี๋ยวฉันจะต้องหนีคราวหน้าคราวหลังฉันจะต้องจัดการเจ้าหมีเจ้าหมีเอาละวาดพวกนี้ให้ได้เลย
คราวนี้พาพี่เอกกับโบไปหาหมอกันดีกว่า
เดี๋ยวฉันหนีก่อนก็แล้วกัน